ที่ดิน ที่แม่สอด ตรงนั้นติดถนน ทางเข้าบ้าน ตรงนี้ปลูกต้น หูกระจง ตอนแรกนึกว่าตายซะแล้ว พอตอนเอามาใบร่วงเกือบหมดเลย เหี่ยวแห้ง ต้นสัก ต้นกล้วย ชมพู่มะเหมี่ยว ตรงนี้จะทำศาลพระภูมิ เล็กๆสักศาลหนึ่ง ทางเข้าประตูบ้าน ก็จะมี ต้น ชมพู่มะเหมี่ยว ปลูกคู่กับ โมก หอม เป็นต้นโมก หอม กล้วย ขนุน ต้นสัก มะเหมี่ยว มะม่วง นี่ต้นยาง กำลังเริ่มทำ โน่น ตายไปแล้ว เริ่มปลูก ต้นสัก มีขนุนมีชะอม กล้วย ผักผลไม้มีครบหมด มะละกอ ต้นสัก ชะอมมะม่วง ตรงนู้นก็จะเป็น พวกกล้วยมะละกอต้นสัก ชะอม มะม่วงกำลังออกช่อ ตรงนู้นจะเป็น น้ำ มีฝายกั้นน้ำตรงนู้นเล็กๆ มากจะเน้น ไม้หลายอย่าง เงาะตัวนี้ต้นเอียงไปหน่อย ใบมะกรูด มะนาว กล้วย เอาปุ๋ยขี้วัวมาลงผสม กับดิน เตรียมพร้อม รองพื้นปลูก ต้นไม้อีกหลายต้นเดี๋ยวต้องไปหาต้นยางมาปลูกเพิ่ม ต้นเงาะก็ขึ้นไม่ตรงซะละ ต้องดัดขึ้นหน่อย ยังแพ้แดดอยู่ใบยังขาว ตายแล้วจริงๆไม่มีใบเลย